ต่อไปก็คือกระบวนการ ผสมสารอาหารเตรียมเพื่อจะปลูก หลังจากคุณหมอพาผสมสารอาหารเสร็จแล้วก็จะเข้าเวิร์กช็อปเดี๋ยวก็จะมีพี่เลี้ยงดูกันผมก็จะนั่งโม้ไปเรื่อยๆให้ทำกันไปเรื่อยๆนะครับอ่ะคุณหมอเชิญครับ ที่เรียกคุณหมอคุณหมอนี่แกเป็นหมอจริงนะแกเป็นหมอฟัน
คือถ้า ผักชนิดผักผักชำใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะถ้าเราเราชำแบบนี้นะคะเขาออกรากแล้วถ้าเราจะมาใส่ถุง
ครับ ครับ ใส่ถุงเพื่อ
ชำ
ครับ
เพื่อจำหน่าย
อ๋อ คือพี่จะมาใส่ดินแล้วใช่ไหม
อ่า
จากชำน้ำไม่ได้แล้ว
อ่าใช่ค่ะ เราไม่ได้
ครับทางใครทางมัน คือพี่จะไร้ดินพี่ก็ต้องอยู่ฝั่งไร้ดินถ้าจะอยู่น้ำก็ต้องฝั่งน้ำเอ้ยดินก็ฝั่งดิน
อ่าค่ะ
คือถ้าจะปลูกน้ำก็คือน้ำถ้าปลูกดินก็คือแต่ไอ้ปลูกกับน้ำเนี่ยสามารถเด็ดยอดไปปักดินได้ นะฮะแต่อะไรก็ตามถ้ากระตุ้นเขาให้ออกรากจากอะไรแล้วให้เขาอยู่ตรงนั้นเถอะ นะ เข้าใจนะครับอ่ะคุณหมอ
เดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องการละลายสารอาหารนะครับ
ขอขอ ภาษาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอสารเราเตรียมมาไว้เนี่ยนะครับผมมันจะเป็น ถุงประมาณแค่นี้นะครับมีสองถุงจะเห็นถ้าไปเห็นทั่วๆไปก็คือสารอาหารเนี่ยก็เรียกเป็นสาร A สาร B นะครับ ของเราเนี่ยเตรียมไว้ก็คือเรายังยังไม่ละลาย และยังไม่ละลายเป็นสารละลายเข้มข้นเราต้องมาให้ละลายเองนะครับเพราะของเราใช้ จะส่งทางไปรษณีย์ทางพัสดุไปทั่วประเทศถ้าเป็นน้ำอย่างเงี้ยเขาให้ส่งนะครับงั้นเราก็เลยจะต้องให้เตรียมน้ำสะอาด นะครับน้ำตรงเนี้ย จะเป็นน้ำขวด ที่เขาขายมาเลย ได้ได้ครับผม ขนาดของเราตอนตรงเนี้ยนะครับถ้าใครมีถุงเราหันหันด้านหลังมาดูมันจะเขียนไว้บอกว่าอันเนี้ยใช้สำหรับ หนึ่งจุดห้า นะครับต้องละลาย หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่เราทำจำหน่ายไว้จะมีหลายขนาดมี หนึ่งจุดห้า มี หก ลิตรแล้วก็มี สิบ ลิตรนะครับอันนี้เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยถามบางคนถามว่าปลูกผักได้เยอะแค่ไหนได้กี่รุ่นผมก็ไม่ทราบนะครับว่าบางคนปลูกมากปลูกน้อย นะครับแต่เท่าที่ลองคำนวณและลองแปลงออกมาแล้วเนี่ย มันจะได้ปริมาณผักที่ปลูกขึ้นมาได้ประมาณ สิบห้า กิโลกรัม นะครับ บางท่านสงสัยว่าสารอาหารสองถุงเนี่ยหนักไม่ถึงสามร้อยกรัมเนี่ย ผักมันเป็นเนื้อผักขึ้นมาได้ยังไงตั้งสิบห้ากิโล นะครับ ส่วนหนึ่งผักที่มันจะต้องโตได้นะครับมันต้องมีสารอาหาร นะครับมีน้ำ และมีแสงแดดฉะนั้นปลูกผักถามว่าปลูกในร่มได้ไหม บางบางตัวปลูกได้บางตัวปลูกไม่ได้ นะครับเจอแดดอ่อนก็คือเขาก็สังเคราะห์ก็ได้อาหารไม่เต็มที่ก็คือเขาก็จะขยายตัวไม่เต็มที่นะครับอย่างพวก watercress พวกนี้ แดดรำไรปลูกได้นะครับ ผักสลัด นะครับ รำไรต้นเขาจะเลื้อย นะครับกอไม่ใหญ่ ต้องต้องเจอแดดครับเจอแดดเจอแดดเต็มที่เขาก็จะจะออกกอต้นเตี้ย นะครับถ้าแดดน้อยๆเขาก็จะเป็นนางแบบสูงยาวหุ่นดีนะครับ อ่าใครชอบแบบไหนก็อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผักที่เป็นพวก red coral อะไรพวกนี้นะครับผม พวก red salad bowl อะไรที่เป็นแดงๆทั้งหลายนะครับตอนเกิดมาเขาจะเป็นสีเขียว นะครับอย่างในในกระบะเนี่ยนะครับจะเห็นจะเห็นว่าต้นที่เกิดมาเป็นสีเขียวหมดเลยแต่ทำไมเมื่อกี้บอกว่าอันนึงมี red salad อันนึงมี green salad นะครับพวกนี้เขาจะแดงได้เขาจะต้องเจอแสงแดดที่พอเหมาะ ถ้าแดดเขาไม่พอ เราจะเห็นว่าของเขาเขาจะไม่ออกแดงเลยเขาจะแดงเรื่อยๆหรือออกเขียวไปเลยนะครับ พวกนี้คือต้องต้องมีแดด ครับยังไงผักปลูกผักต้องมีแดดนะครับ แล้วก็ พวกนี้ที่กลัวน้ำฝน มันก็ไม่ได้กลัวหรอกครับแต่คนปลูกเราเนี่ย ไม่อยากเสียเวลาไปเปลี่ยนน้ำเขาเองเพราะเราไม่ทราบว่าไอ้น้ำฝนที่มันลงไปเจือจางเนี่ยมันลงไปเจือจางไปเยอะแค่ไหน เราก็เลยทำหลังคาที่เป็นหลังคาพลาสติกเพื่อป้องกันน้ำฝนที่เขาจะลงมา
มันไม่มีตัวอะไรที่จะใช้ test หรือทดสอบน้ำหรอกว่ามันมีสารอาหารมากพอ
มีครับผม ถ้าอย่างทั่วๆไปที่เขาแนะนำกันเขาก็จะแนะนำให้ซื้อตัวนั้น ราคาตัวนั้นก็อยู่ที่ สามพัน ขึ้นไปถึง หกพัน บาท นะครับแต่ของเราคือเรา ทดลองแล้วเราก็ลองปฏิบัติมาจนสรุปยอดมาว่าถ้าเราใช้ในปริมาณเท่านี้เราปลูกในระดับย่อยๆเท่านี้คุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ตัวนั้น ตัวละ สามพัน บาทสมมติถูกสุด สามพัน บาทนะครับมันต้องใช้สองตัว หกพัน บาทต้องการปลูกผักหนึ่งกล่องโต๊ะหนึ่ง คุณลงทุนค่าตรงนั้นไปละ หกพัน บาทยังไม่รู้เลยว่าจะได้ผักมากินไหม บางคนก็คิด หกพัน บาทไปซื้อผักกินที่บิ๊กซีโลตัสอะไรนี้ดีกว่าไปซื้อตลาดกินดีกว่ากินได้เป็นปี นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็คือเราสรุปมาให้เราว่าเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยเนี่ยเราได้ผักกินแน่ นะครับเราใช้สารอาหารเท่านี้ น้ำเท่านี้ พอกับต้นไม้ที่เขาจะกิน นะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปใช้เครื่องมือพวกนั้น แล้วก็ตัดเครื่องมือออกไปได้แต่เมื่อถ้าบางท่านปลูกในกล่องเล็กๆแล้วแล้วมีความสนใจว่าอยากจะทำเป็นอาชีพ อยากจะทำแปลงใหญ่ๆนะครับเอ่อคราวนี้พอเป็นแปลงใหญ่ๆปุ๊บมันก็ควรที่ต้องมีคู่เครื่องมือนิดนึงเพราะว่าแปลงใหญ่จะไปถ่ายน้ำทิ้งทั้งหมดทีน้ำในแปลงนั้นประมาณ สองร้อย สามร้อย ลิตรเนี่ยมันก็ไม่ไหว มันก็ต้องมีเครื่องมือเข้ามาช่วยนั่นก็คือเดี๋ยวค่อยค่อยคุยกันในอีกระดับหนึ่ง นะครับอันนี้เราแนะนำในระดับ แบบ ฉบับว่าเรามาทดลอง แบบเกษตรพอเพียงเพื่อให้เรียนรู้กันก่อนว่าปลูกผักใช้ดินปลูกกันยังไงเมื่อทุกคนปลูกตรงนี้ได้จะขยับไปตรงไหนทุกคนมีประสบการณ์แล้วแน่นอนปลูกได้หมด นะครับ แนะนำไปใช้น้ำกรองเพราะว่าน้ำฝนตกมาจากฟ้าเนี่ยนะครับทุกคนบอกว่าสะอาดแต่เราไม่ได้ดูว่าไอ้ความสะอาดเนี่ยมีเชื้อจุลินทรีย์ไม่มีจุลินทรีย์ เราดูสารอาหารที่อยู่ในน้ำ ฝนที่มันตกลงมาบางทีมันมีมันผ่านเมฆผ่านอะไรลงมาเนี่ยมันจะรวบรวมเอาพวกสารอาหารเอาก๊าซอะไรต่างๆรวมอยู่น้ำฝน นะครับตรงนี้ขอเป็นน้ำกรองดีกว่านะครับน้ำกรองนี้ก็คือจะเป็นน้ำขวดที่ที่ตามร้านทั่วไปขายหรือว่าจะเป็นน้ำเครื่องกรองก็ได้หรือจะเป็นเครื่องกรองที่บอกว่าเป็น reverse osmosis หรือ อาร์ โอ อะไรพวกนี้ก็ยิ่งดีแต่น้ำแร่ไม่เอานะครับ น้ำแร่มันแพงด้วยแล้วในนั้นมันมีแร่ธาตุ ที่มันเกินกว่าที่เราต้องการ นะครับเพราะว่าบางท่าน ผสมไปแล้ว อ่าอย่างที่ส่งไปที่ ท่าแพ นะครับ น้ำทางนั้นเป็นน้ำด่าง นะครับไปปลูกปุ๊บมันจะมีตะกอนอยู่ข้างล่าง ผมบอกไม่เป็นไรมีตะกอนก็ให้มีตะกอนไป เพราะว่าน้ำทางนั้นมันเป็นด่าง นะครับ เอาล่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาผสมสารกันตรงนี้นะครับ ในสารอาหาร A นะครับ ในนี้มันจะประกอบด้วยสองซอง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองฉีกลองฉีก ซองออกมาดูเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผสมตามกันไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ในถุง B นะครับ ในถุง B ก็มีสองซองเหมือนกันนะครับ นะครับ แล้วก็ลองอ่านตามคู่มือข้างหลังซองนะครับมันจะมีบอกไว้นะครับว่า ขั้นแรกนะครับเตรียมภาชนะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ทุกท่านน่าจะมีภาชนะ หนึ่งจุดห้า ลิตรไว้หมดแล้วนะครับแต่คราวนี้เขาเติมน้ำมาให้เต็มเลยเดี๋ยวมันจะเติมสารอาหารลงไปไม่ได้นะครับเทน้ำออกมาใส่แก้วก่อนนะครับ นะครับขวดนึงเทออกมาใส่สองแก้วนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเติมกลับไปใหม่นะครับค่อยผสมทีละทีละถุงนะครับ